สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมานำเสนอนะครับ สาระน่ารู้แล้วก็ทิปแล้วก็เทคนิคการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปของเรานะครับ ให้ท่านได้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ เพิ่ม Printer นะครับที่เราได้ Share ไว้ในเครือข่ายนะครับวง Lan นะครับ เข้ามาใช้งานนะครับในในเครื่องของเรานะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านไปคลิกที่ มุมตรงนี้นะครับมุมขวามือนะครับ เพื่อที่จะเข้า ตัวจัดการระบบของ Windows ก็คือตัว Control Panel นะครับ ให้ท่านมาเลือกที่ Setting นะครับ Setting แล้วก็ไปเลือก Control Panel นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีหลายๆตัวนะครับให้เราจัดการสามารถที่จะคลิกเข้าไปได้นะครับนะแต่เราจะไปจัดการเกี่ยวกับ Printer นะครับ ก็มาเลือก Hardware and Sound นะครับแล้วก็ มา View Device นะครับ and Printer นะครับ คลิกตัวนี้นะครับ ซึ่งข้างบนก็จะมีตัวที่เราจะ Add เข้าไปได้นะครับก็คือ Add Device คืออุปกรณ์ประกอบนะครับที่ที่ใช้ใช้ในใน Windows นะครับ แล้วก็ Add Printer นะครับก็คือเพิ่ม Printer เข้าไปนะครับ แต่ก่อนที่จะ Add นะครับเครื่องที่เป็น ที่เรา เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับที่ที่เราจะ Add เข้าไปแล้วก็มี Printer ต่อพ่วงนะครับ จะต้องเปิดเครื่องไว้ก่อนนะครับแล้วก็ Printer ก็จะต้องเปิดไว้ก่อนแล้วก็ เครื่องนั้นนะครับเครื่อง Printer นั้นก็จะถูก Share ไว้แล้วนะครับ Share ไว้ก่อนนะครับถึงจะสามารถมองเห็น Printer ได้นะครับ ท่านก็คลิก Add Printer นะครับ โปรแกรม Windows ก็จะทำการหานะครับหา Printer นะครับที่ มีอยู่ในวง Lan นะครับ ว่า อยู่ในวง Lan แล้วก็ถูก Share ไว้นะครับ Share ให้คนเครื่องอื่นๆมาใช้งานได้นะครับ อย่างผมก็จะมีสองเครื่องนะครับสองเครื่อง เมื่อเราต้องการเครื่องไหนนะครับนะ แต่ที่สำคัญนะครับเหมือนที่บอกนะครับนะเครื่อง Printer ที่มี เครื่อง คอมพิวเตอร์นะครับเครื่องเครื่องนั้นนะครับจะต้องถูกเปิดไว้นะครับแล้วก็ Printer ที่ต่อพ่วงนะครับกับเครื่องที่อยู่ในวง Lan นะครับก็จะต้องเปิดไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้ท่านคลิกนะครับ อย่างผมต้องการจะจะใช้ Printer Add Printer ตัวนี้เข้ามานะครับก็คลิกตัวนี้นะครับแล้วก็ next ครับ โปรแกรม Windows ก็จะทำการหานะครับนะหาหาจนเสร็จนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เจอนะครับ Printer name นะครับนะท่าน สามารถที่จะ พิมพ์ลงไปใหม่ได้นะครับนะหรือเอาอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นท่านก็คลิก next ครับ เพื่อ ความแน่ใจนะครับท่านอาจจะคลิกตัวนี้นะครับ print test page ครับเพื่อทดสอบว่า เอมันแชร์ได้จริงไหมนะครับ ก็คือทดสอบพิมพ์หน้าแรกนะครับ เมื่อ ถ้าตัวนี้ขึ้นมาก็แสดงว่ามันปริ้นไปได้นะครับ หลังจากนั้นท่านก็ปิดนะครับ แล้วก็ไป finish นะครับคือจบนะครับ จบการ add printer เข้ามานะครับ ทีนี้นะครับเมื่อมาดู Printer นะครับ ก็จะมี Printer ตัวใหม่เข้ามานะครับ อันนี้เป็น เทคนิคนะครับในการ add Printer นะครับที่ถูกแชร์ไว้ในวงเครือข่ายนะครับ วง Lan นะครับ เข้ามาใช้งานในเครื่องของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ครับครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ